สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นรีวิวสาย USB to SATA นะครับ ตัวนี้ได้มาจากแอปส้มราคา 100 กว่าบาทนิดๆ ดูจากตัวสายก่อนเลยเป็นตัวนี้ USB to SATA อันนี้ผมเอามาใช้กับ Hard Disk 3.5 นะครับ จะมีหัวให้เป็นด้าน USB มี2 USB มี 2 ด้านก็คือขออภัยครับมี 2 เส้น คือมีทั้ง 2.0 และ 3.0 ให้ ส่วนด้าน SATA จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เพราะว่า Hard Disk 3.5 มันจะต้องใช้ไฟ เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ จ่ายไฟ 2 แอมป์ ก็จะใช้กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็นรุ่นตัวใหญ่แบบนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือตัวอะแดปเตอร์มันเนี่ยจะมีสายขั้วนี้ ที่ตัวของตัว USB to SATA จะมีช่องจ่ายไฟอยู่นี่ครับ แล้วก็เสียบตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นก็เอา USB 3 ไปเสียบเข้ากับด้านหลังของ PC เรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองต่อแล้วก็ test ให้ดูว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ทดลองต่อสายตัว USB to SATA แล้วนะครับ อย่างที่เห็นก็คือมีไดรฟ์ที่เพิ่มมาคือตัวนี้ที่เราได้ลอง อันนี้ก็จะมีไฟล์ที่ผมทำไว้ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันทำงานได้เสถียรแค่ไหนนะครับ แต่จากที่ลองใช้ test ดูตอนแรกนี่ก็รู้สึกมันจะมีอาการ รัวๆนิดๆ ต้องลองถอดเสียบใหม่แล้วมันก็หายนะครับ เดี๋ยวเราลองดู ผมจะทดลอง format ดูนะครับ โอเค format ได้ เดี๋ยวจะทดลองเอาไฟล์ใหญ่ๆ 800 เมก ก็ไม่ใหญ่มาก ทดลองก๊อปดู speed ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อ แต่พอใช้ไปสักพัก speed เริ่มมา <laughs> โอเค ไฟล์ที่ได้มา ลองเปิดดู นิ่งไปเลย เดี๋ยวขอลอง test ดูหน่อยนะครับ ชื่อมินยี่ แต่โอเค พอจะดูสุขภาพดูอะไรได้อยู่ อันนี้มัน quick ไปไหม หรือปกติ quick มันก็วิ่งเร็วแบบนี้อยู่แล้ว สแกนได้ ขอลองสแกนแบบปกติแป๊บนึงนะครับ โอ้โห ไม่น่าใช่ละ เพราะว่าลูกนี้ผมเพิ่งลองสแกน full มา มันเขียวทั้งคู่นะครับ เอ้ย เขียวทั้งลูกเลย เปิดได้ละวิดีโอ แต่ผมรู้สึกว่ามันสะดุดสะดุดเนาะ ค้างไปแล้ว โอเค จากบทสรุปของผมก็สรุปว่า พอดีกว่า ไม่เสี่ยงใช้ดีกว่า <laughs> นะครับ เพราะนี่อันนี้คือผมกล้าเอามาลอง test เพราะว่าฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้เป็นฮาร์ดดิสก์500 จิก ซึ่งเป็นของเก่า แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมลอง full scan ดูแล้ว มันก็สีเขียวปกติใช้งานได้ แต่ตอนนี้ลอง
สองลูก
ต่อ มาแล้ว หายแล้ว ทดลองต่อกับตัวนี้แล้ว ไม่โอเคครับ โอเค <laughs> ก็คิดว่าถ้าต้องการใช้งานแบบจริงๆจังๆนะครับ ซื้อของที่มัน
เอาง่ายๆเป็นการทำ
มียี่ห้อดีกว่านะครับ จะได้ปลอดภัยต่อข้อมูลของเราด้วย โอเคครับ รีวิวนี้ก็คงจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ